พร้อมหรือยังพร้อมอันหนึ่งสองสามวันยังไงนี่ปนิดนี่มันอะไรกันน่ะคุณพ่าดาวมา,า,มา,า,าที่นี่ทำไมเหรอนี่ดาวจ๋าที่เนี่ยก็คือบ้านของเราสองคนในอนาคตเนี่ยจ้ะพี่ ขอกับแม่เขาแล้วแล้วแม่เขาก็อนุญาตด้วยนะ,ะแล้วอีกอย่างหนึง่งถ้าดาวจะพาน้องสาวมาอยู่ด้วยแล้วก็ยินดีนะอย,อย่าบ้าเลยอเรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยเนาะถ้าอย่างนั้นคุณก็ตอบตกลงแต่งงานกับผมสิครับ ดาวอ่ะมีเวลาคิดหน่อยได้ป่ะก็ได้ตกลงทำไมเร็วจังอะดาวรักคุณน่ะอืมรอเล่นอยู่เรื่อยเลยแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะประเดจให้เรานี้ได้เรียนจบกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีได้ป่ะว่าแต่เออตอนนี้ดาวรู้สึกว่าห้องนี้มันตกกระปลุกมากเลยอะทำความสะอาดกันก่อนดีไหม แล้วมีกันแค่สองคนเนี้มันจะไหวเหรอือใครบอกว่าทำแค่สองคนคุณทำคนเดียวต่างหาก<น>่ะล้อเล่นอีกแ่ล้อักอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอัเดี๋ยวดาวร้องเปลยงให้คุณประเด็จควังแล้วพี่ประเด็จเนี่ยน,นะก็ทำความสะอาดไปนะ พี่ว่าเลือกร้องเพลงแล้วลงมาช่วยพี่ถูพื้นจะดีกว่าไหมจ๊ะโอ้ยดาวก็ว่าอย่างนั้นน่ะรู้สึกว่าเต้นๆไปมันจะเหม่กว่าทำความรักีนะคะเนี่ยเพลงไทยอะฟังดูเพราะจังเลยอหนูเล็กลหน่ออ๋อเหรอค่ะลุกต้นคอมเมดี้เพลงช้าเขามีไหมมีสิเพลงแก้วก็ร้องเหมือยเดนะร้รองกันนะหมอยอดหมอยอก ลงทิ่ท้องว่าสะอาดนะจ้าทำให้เอี่ยมเลยนะจ้าไม่ไ <DevOps> ด้ลงอ่ะทำไมอ่ะกูความสูงอ่ะไม่ต้องผานไม่ต้องอายเกิดทำไมดิ๊กหน่อยจะแต่งงานกันอะไยติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ชาแนลไร i g คอมเมดี้ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ